ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับบ่าวอีสาน ทางช่องอีสานพาค่านนะครับ วันนี้นะครับ บ่าวอีสานสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง กลไกการทำงานของสปริงเกอร์ แบบบิ๊กกันนะครับหัวบิ๊กกันนะครับ ที่เฮ็ดคลิปไปเบิ่งแล้วนะครับ ที่ผ่านมานะครับก็มีแต่ต่อซื้อว่า บ่ได้บอกพี่บอกน้องว่าการทำงานของเขาเป็นยังไง เอาหมดตัวนี้ นะครับ อันนี้ขนาด2 นิ้วนะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นเกลียวในนะครับเขาเรียกว่าเกลียวในนะครับ เกลียวใน ปอกทอของเขาก็จะเป็นทองเหลืองนะครับ ตัวนี้นะครับที่พี่น้องเห็นนี่คือตัวปรับระดับนะครับ เนี่ย คือปรับระดับองศานะครับสามารถปรับได้ครับ พี่น้องสิให้หมุนไป จักองศานะครับก็สามารถปรับได้นะครับพอไปถึงแล้วเขาก็จะตีกลับนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถปรับได้360องศานะครับ360องศานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือตีน้ำการตีน้ำนะครับ การตีน้ำนะครับ ตัวนี้เขาก็ปรับได้จะมีสปริงอยู่นี่นะครับ มีสปริงอยู่นี่พี่น้องอยากให้มันตีเร็วนะครับตีเร็ว ก็ปรับไม่นะครับโดยการ ปรับสปริงนะครับ ปรับสปริงเข้าไปนะครับให้แข็งนะครับ ครับพี่น้องปรับได้ตามต้องการนะครับ พอตีไปเรื่อยๆนะครับตีไปเรื่อยๆเขาก็จะมาชนตัวนี้ปั๊บนะครับแล้วก็จะตีกลับนะครับ หมุนตีกลับมาอย่างนี้ มาชนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นนะครับ จะมีเดือยเด้งขึ้นนะครับ มีเดือยเด้งขึ้นเขาก็จะตีไปครับ พอน้ำพุ่งมากก็จะตีไปนะครับเขาก็จะหมุนมาหอดทั้งนี้แหละครับพี่น้อง หมุนมาหอดทั้งนี้เก่านะครับเขาก็จะกลับลงนะครับ อันนี้ คือกลไกการทำงานของเพิ่นนะครับ หนึ่ง มีลวดสปริงนะครับปรับองศานะครับสองลวดสปริงปรับการตีน้ำซาเร็วๆนะครับ ตรงปากกระบอกของเขาตรงนี้นะครับใต้กระบอกตรงนี้นะครับจะไว้สำหรับใส่ หมุนใส่เกลียวนอกนะครับของ ท่อน้ำที่จะเดินมาครับเดี๋ยวจังใดสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกที่หนึ่งนะครับว่าเฮาสิต่อแบบใดครับโอเคครับ พี่น้องครับหลังจาก เบิ่งการทำงานของหัวสปริงเกอร์แบบบิ๊กกันแล้วนะครับ บัดนี้เขาก็สิมาเป็นขั้นตอนการต่อนะครับ การต่อนะครับอันนี้นะครับ นี่คือท่อเมน ขนาด2 นิ้วนะครับนี่ขนาด2 นิ้ว ต่อท่อเมนมานะครับ ต่อท่อเมนมา เพื่อจะเอาขึ้นมาตรงนี้นะครับ โดยใส่ของงอนะครับ ใช้ของงอหนึ่ง ใส่ของงอหนึ่งโตนะครับหนึ่งโตแล้วก็ท่อPVC นะครับ ยาวขนาดใดก็ขึ้นอยู่กับหลักของพี่น้องนะครับ อันนี้บ่าวอีสานฝังหลักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็เอามาวัดเบิ้งนะครับหลักนี่ก็ต้องฝังให้ลึกเด้อพี่น้อง เพราะว่าการทำเวลาเปิดใช้งานแล้วนะครับ เขาจะโยกนะครับเขาต้องฝังให้ลึกแล้วกับถมให้แน่นนะครับ แล้วก็เอาเชือกละทีหนึ่งนะครับเขาวัดขึ้นมานะครับ จากปลาย จากท่อจากเสานะครับ เงาเสาต้นเสานะครับ ขึ้นมาเลยขึ้นมาประมาณสัก10 เซนติเมตรนะครับ10 เซนติเมตร10 เซนติเมตร เขาก็ ตัดออกนะครับ เพื่อหยังวะตีพี่น้อง เพื่อว่า เขาสิได้ใส่เกลียวนอกนะครับ เกลียวนอกเขาก็จะซุบลงมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวซุบมาประมาณนี้นะครับ หลังจากหั่นนะครับ ก็จะเป็น หัวบิ๊กกันนะครับ เกลียวนอกตรงนี้นะครับ เขาก็ เอาเนี่ย นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่าเสาไม่ได้นะครับ ถ้าต่ำกว่าเสาก็ได้นะครับ แต่บ่าวอีสานเพิ่งมานะครับ หรือพี่น้องสิเอาขึ้นสูงก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ต่อ เอาเกลียวนอกซุกเข้าไปแล้วนะครับ หัวบิ๊กกันเท่ากับมาอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณ5-10 เซนติเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับพี่น้องว่า สิเอาสูงหรือต่ำนะครับ อันนี้ บ่าวอีสานว่ามันไปบ่ได้ไกลนะครับ ก็เลยเอาเพิ่มความสูงขึ้นไปอีกเพราะว่าเขาก็จะได้พุ่งได้ไกลนะครับ พุ่งได้ไกลนะครับ ก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่น้อง บาดนี้ขออนุญาตต่อกันบัด นะครับ ขออนุญาตตัดไปก่อน เดี๋ยวจังสิมาพ้อกันอีกครับไป การต่อสามทางไปเฮ็ดน้ำออกโดยที่บ่เปิดบิ๊กกันนะครับ เดี๋ยวจังได้มาพ้อกันอีกครับ ครับก่อนสิขึ้นฮอด หาตัวสปริงเกอร์หัวบิ๊กกันนะครับบ่าวอีสานจะต่อสามทางไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อใส่ประโยชน์ ในอนาคตนะครับ หรือว่าเขาบ่อยาก เปิดสปริงเกอร์ก็ปล่อยออกมาเลยนะครับ ทากาวแล้วครับ กาวทาหนาๆเลยพี่น้องเด้อ อย่ามันหลุด นะครับ ทากาวหนาๆไปเลยครับพี่น้อง ทากาวอีกรอบครับ ตัวนี้ต้องใส่ประตูน้ำไว้น้ำนะครับพี่น้อง เพื่อเปิด ปิดนะครับควบคุมน้ำ ดันเข้าให้แน่นนะครับดันเข้าให้แน่นเลยครับพี่น้อง โอเค นะครับตัวนี้เป็นว่าวประตูน้ำนะครับว่าวเปิดปิดน้ำนะครับ จะฝากทิ้งไว้นี้นะครับ ก่อนสิเปิดก่อนสิติดต่อนะครับว่าวเปิดน้ำให้พี่น้องเอาประตูน้ำมาไว้แบบนี้สักก่อนนะครับ ถ้า เอามาไว้แบบนี้ โอ้คือแข็งเลย เวลาถือกาวถือหยังนะครับมันจะเปิดบ่ออกนะครับก็แนะนำแบบนี้ก่อนครับ เอาไว้เน้นนะครับ ถ้ากาวไอ้น้ำบ่แม่นแน่นๆหนาๆแน่นะครับสิหนาๆนะครับเพราะว่า แรงดันเฮามัน แห้งมันก็สิน้ำก็สิดันสิเฮ็ดให้ บ่อยู่นะครับ ทากาวเรียบร้อยนะครับ สูบเข้าไปเลยครับ ในส่วนต่อไปจะเป็นตัว ของงอนะครับพี่น้อง <coughs> โอ้ยจะมาเดียดทีนี้ ของอเขาตรงนี้นะครับเพื่อจะขึ้นตามเสานะครับ พี่น้องทากาวให้หนาเลยนะครับทากาวให้หนาๆไปเลย ของอนะครับ ครับสำหรับเกลียวนอกพี่น้องก็เอาผ้าพันเกลียวพันนะครับ ผ้าพันเกลียวพันนะครับ เทปพันเกลียวนี่นะครับพันเข้าไปนะครับกันน้ำซึมน้ำห่วงมานะครับจะได้เฮ็ดให้เกลียวเขาแน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น เขาก็ นำสปริงหัวสปริงเกอร์นี่ เขามาหมุนใส่นะครับ มาหมุนประกอบเข้าไปนะครับ หมุนให้แน่นเลยครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องหมุนจนแน่น นะครับหมุนให้แน่นเลยครับ เดี๋ยวจังไดสิได้ใส่ครีมอีกที่หนึ่งนะครับ มือแห้งมาถึงนะครับเดี๋ยวจะใส่ครีม อีกที่หนึ่งนะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวนี้ก็ถือตัวเสาเขานะครับ ตัวนี้นะครับก็ทากาวนะครับตัวนี้ก็ทากาวนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ทากาว จะครับ ต่อมาแบบนี้นะครับ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ บ่าวอีสานจะต่อ3ทางใส่นี่อีกนะครับเนี่ย บ่าวอีสานจะต่อ3ทางใส่นี่อีกนะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อหยังวตีเพื่อเขาบ่อยากเปิดบิ๊กกันนะครับ เพื่อเขาบ่อยากเปิดบิ๊กกันนะครับ เขาก็ใส่3ทางไว้นะครับแล้วก็ เอาว่าว ประตูน้ำนะครับว่าวเปิดปิดไว้นะครับหาบ่อยากเปิดบิ๊กกันนะครับเขาก็มาเปิดตัวนี้ได้เลยปล่อยน้ำได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ ท่อนะครับตัด วัดมานะครับ วัดมา ก็เอาเขามาเข้านี่ผ่านตัวงอตัวนี้นะครับเข้าตัวงอตัวนี้กับตัวนี้แล้วก็ล็อก ล็อก ใส่กับเสานะครับเอาเชือกมัดเชือกยังดีๆนะครับพี่น้องก็ถือว่า ใส่ได้แล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับบ่าวอีสานประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าการพุ่งการหมุนของเขาจะดีบ่นะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยว ครับพี่น้องครับต่อไปสิประกอบหัวบิดกันนะครับหลังจากเขาใส่เกลียวนอกหมุนเขาครับหัวบิดกันแล้วนะครับ เอาสิมาต่อใส่ท่อเสามันนะครับ พี่น้องก็ท่ากาวเลยนะครับ ทากาวอีกคือเก่าครับ ตรงนี้จะ เน้นกาวหนาๆหลายๆเลยครับพี่น้องเด้อ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น ไก่ถึงทอรีดน้ำออกนะครับ ซึ่งแรงดันจะแห้งร้ายนะครับ แรงดันจะสูงจะแห้งนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้ มันหลุดนะครับ จะเป็น เวียกเป็นงานให้เขามาเฮ็ดอีกรอบหลังนะครับ กดเข้าให้แน่นนะครับ เอากาวน้ำรอบขางอีกที่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับขั้นตอนสุดท้ายครับพี่น้อง เขาก็จะเอาเสามาต่อ เสาทอมาต่อขึ้นกับของงอตัวนี้นะครับ เพื่อ มาติดกับเสานะครับ นี่ก็ต้องทากาวให้หลายๆนะครับ โอเคนะครับ อึ๊บ เอาซุบลงไปเลยพี่น้อง นะครับ กดลงให้แน่นเลยนะครับ โอเค หยอดกาวอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง เพื่อความแน่นนะครับ โอเค ครับพี่น้องครับหลังจาก ฝังเสาต่อ สปริงเกอร์ ต่อท่อหลักนะครับแล้วก็เขาก็มามัดแล้วนะครับ มัดให้แน่นกับเสาเลยครับเพราะว่าน้ำเขาแห้งนะครับมันจะเฮ็ดให้โยกนะครับ มันจะเฮ็ดให้โยกพอโยกไปโยกมาเนี่ย มันจะไปบ่ตรงนะครับนี่เขาก็มัด แบบแน่นหนาถาวรนะครับนี่ เสาก็เป็นเสา ว่าดอกๆสิกับเสาไม่จิกพูนละครับนี่ครับคิดว่าอยู่ได้ทนน้ำทน ขี้ตมช่วยฝังลึกอยู่ได้ ทนเติบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับพี่น้องว่าอยากเปิดสปริงเกอร์นะครับ เขาสามารถเปิดเบ้าตรงนี้ได้นะครับเขามีเบ้าประตูน้ำ ไว้นี่ก็ปล่อยออกไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวสิมาลองเบิ้งนะครับ ว่ามันสีแห้งทำไดเพราะว่าทางสวนติดตั้งครบ4ตัวแล้วครับ เพิ่งจะครบมือนี้แหละครับอีกตัวหนึงอยู่ด้านโน้นนะครับ อีก2ตัวก็อีกอยู่ฝั่งทั้งโน้นนะครับ นะครับทั้งนู้น ต่อไปก็สิลองเปิดเบิ้งเอาลองเปิดเบิ้งกัน นะครับ อันนี้ บ่ท่านได้ใส่แรงดันนะครับพี่น้องเขาจะอยู่ซ้ำนี่นะครับ บ่ท่านได้ใส่แรงดันจะอยู่ซ้ำนี่นะครับ ลองเปิดแรงดันเบิ้ง เปิดแรงดันขึ้นมาแล้วครับ เนี่ยครับ อันนี้คือเปิดตัวเดียวครับปั๊มน้ำ2แรงนะครับเนี่ย ถือว่าไปได้ไกลครับพี่น้องไปได้ไกลนะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาเบิ่งตัวที่2นะครับสิลองเปิดพร้อมกัน2ตัวเบิ่ง เอาลองจุดเปิดเบิ่งตัวนั้นมั้งไหมครับ นะครับ นี่คือเขาเปิดพร้อมกัน2ตัวนะครับ ความไกลของเขาก็จะลดลงมานะครับ แต่ว่าปั๊ม2แรงนะครับสามารถเปิดพร้อมกัน2ตัวได้นะครับ อันนี้คือปั๊มน้ำทั้งสวนของเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ มาก็บอกตั้งแต่ขั้นตอนการ ทำงานของบิ๊กกันการต่อนะครับว่าเฮ็ดจังไดนะครับ การฝากเล่าทิ้งน้ำไว้นะครับซึ่งสวนหญ้าของเราก็กำลังพอดีพี่น้อง ก็เอาเป็นว่านะครับ คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้นำแน่ครับช่องอีสานพาค่านนะครับที่เห็นนี่ก็คือแปลงหญ้าของเฮานะครับคือว่าท่านใดสนใจหญ้าอยากไปปลูกนะครับก็ติดต่อทางสวนไร่ทานตะวันบ้านนานะครับ หรือว่า คอมเมนต์ใต้ คลิป นี้ได้นะครับ ฝากนำแน่ครับช่องอีสานพาค่านกับบ่าวอีสานครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องในด้วยครับอีสานพาค่านครับ สวัสดีครับ